ค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ครูครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยบางหนึงไล่สวดเป็นมาดีใจคักเนี่ยแต่เต้นห้อง
เออ
ย่างจังได้แปลว่าได้หลายได้นี่
กะกะได้หลายอยู่ค่ะ
อ่า
เอาก็ขอหกหลักเนาะบ่ได้ขอสองกันบ่ได้ขอสองหลักนี่
เออโอ้น่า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 
เอ อ
คันหกหลักนี่ให้ว่าบอกยังไงบางนี้มีเงินแสนเนาะ
ขอหกหลัก
มื้อแรงไปได้กินข้าวต้มอีกแล้วมื้อแรง
หน่วยสิบ
ค่ะ
เออ
ร้อยพันหมื่น
อ่า
โอ้
อ่า
ขอหลักหกผู้หนึงขอหลักอ่ะหลักสอง
เออนั่นเห็นบ่
ค่ะกะเอ่อเลข
เอาที่ไปที่ไปที่มาเลขที่ถือหลักหลักหกเนี่ยเนาะหกหลักนี่บ่เว้าผิด
ค่ะ ค่ะ หกหลักอะ
มามาจังไดลองเว้าสู่ FC เฮาฟังได้ไหมครู
เออเป็นหยังแม่ครู่ถึงได้เทิงข้างล่างของบนเนาะค่ะ
เอาถือทั้งล่างทั้งข้างบนบ่
ค่ะถึงเทิงข้างล่างของบน
โอ้เอาเอาลองวิเคราะห์มึงดูครับ
เอ่อเลขของปู่ดำเนาะค่ะ แม่ครู่จะบอกอยู่เสมอจะบอกตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายเนาะค่ะว่าเลขของปู่ดำขึ้นหนึ่งแต้มหรือลดหนึ่งแต้มเนาะค่ะแล้วก็จะเล่าความฝันให้ฟังตลอดนะคะ คือมื้อสุดท้ายแม่ครู่ฝันว่าแม่ครู่จะไปเล่นน้ำแม่นบ่คะบ่เหยียบหยังเหยียบแตหัวรถ
อืม
เนาะค่ะเหยียบหัวรถจังเล่นน้ำเนาะค่ะ แม่ครู่ก็เลยว่าขึ้นหัวรถเนาะค่ะแม่ครู่ก็เลยว่าซุมนี่มันอันนั้นแล้วเนาะค่ะขึ้นก็เป็นเก้าแม่ครู่เลยมาขึ้นเอาตัวนี้ค่ะ ขึ้นตัวนี้อีกเนาะค่ะก็เพราะว่าสองมันดังเขาสิหนีนั่นไหมค่ะ เขาสิหนีแม่ครู่คิดได้เนี่ยค่ะ มันต้องมาสามเนาะค่ะก็คือคือตัวเด่นเพิ่นก็มีอยู่ในนี่ในในวงกลมเห็นไหมค่ะ คือแม่ครู่บอกแล้วว่าถ้าเลขของปู่ถ้าหลุดก็คือหลุดไปหมดเลยจะไปหลุดแบบลักนี่ก็จะไปหมดเนาะค่ะบอแมนว่าไอ้นี่เด้ แต่ในถ้าสี่ตัวนี้หลุดสองตัวนี่สิมา แต่ให้ระวังขึ้นรถลงรถให้ดีเนาะค่ะเออแม่ครู่ก็ได้ตัวนี้เนาะค่ะ และอีกอันนึงเนาะค่ะ ทุกคนจำอันนี้ได้บ่มือที่เฮาบวงสรวงเนาะค่ะ
โอ้
มือ
เนี่ย
ค่ะที่ที่เฮาบวงสรวงเนาะค่ะ ผู้ที่เพิ่นเขียนใส่มือเนาะค่ะอาจจะเป็นบุญนำโชคเนาะค่ะ
นะครับบุญน้ำโชค
อ่าบุญนำโชคเพิ่นว่า แต่ผมบ่มองสามเก้าเด้เอ่อแม่ครู่ผมมองเป็นสามหาเพิ่นว่า
อื
แม่นแม่นครับ
ผมมองมองเป็นหาสามสามหาเด้แม่ครู่ว่าซั่น
ม อืม
เอาบอดนะปุ้มว่าซั่นโอ้ยเดี๋ยวแม่ครู่สิจำไว้ที่นี่พ่อมันมาเขียนหาสองแม่ครู่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอะใจค่ะ
เอะใจ
เพราะว่า
อืม
สองมันค่อนข้างดังเนาะค่ะ คือจังหวัดที่แล้วมันเป็นหกศูนย์มันบ่คะ
ครับ
มันดังแห้งมันก็ขึ้นเป็นหนึ่งแม่ครู่ก็เลยว่ามันน่าจะขึ้นสามบัดใดที่นี่เนาะค่ะก็ในทีมงานก็บอกกันมันจะหนีมันจะหนีไปสามอ่าแม่ครู่ก็เลยขึ้นนะคะแล้วก็น้องเพิ่นก็มาบอกแม่ครู่ก็เลยจัดเนาะค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ส่วนหาศูนย์เนาะค่ะอ๋อน้องสร้างน้อยเนาะค่ะน้องสร้างน้อยให้มาหกศูนย์แม่ครู่ก็ลดใส่กับอ๋อใจบุญ
อืม
ใจบุญเนี่ยอ๋อแม่ครู่ได้งวดนี้งวดที่สามเนาะเด้ค่ะ เพิ่นบอกนะคะ เพิ่นจะ
ได้ครับใจบุญนี่เนาะ
ค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดจังซี่แม่ค่ะเอ่อหลายๆคนที่ได้เมืองคลิปน้องเนาะค่ะ หรือว่า
ลูกก็จักแม่นแนวได้ดอกบอกถือแต่ผู้อื่น
อ้าว
ลูก ก็ได้
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะเอ่อเพิ่นเฮ็ดจังซี่เอ่อแม่ครูก็เลยว่าถ้าถ้าบ่เป็นสองชื่อสองนี่มันมันดังแล้วแม่ครูว่าดังบ่มาแน่นอนเนาะค่ะ15นี่ก็ดังแม่ครูเลยเอาลง05เอาค่ะ
ครับ อื ม
5005เนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ครูได้หนักอยู่ที่50หลายกว่าเนาะค่ะ
อืม
เอ่อหลายกว่าตัวตัวตัวนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็ไกลอันสองหลักอยู่ดอก ตัวนี้บ่เอาดอกสองหลักคือคนบางคนเนาะค่ะก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะ
หลักสอง
ค่ะหลักสองนี่อ่าอ่าได้หลายก็อันอันนั้นคนมีโชคอยู่ค่ะ แต่ว่าหาศูนย์เอ่อได้ได้หกหลักอยู่ค่ะ
โอ้ โอ้
ค่ะได้หกหลักอยู่
ต้องต้องแยกแยะนะครับ ระหว่างหกหลักกับหลักสองหลักสองเนี่ย
เออ
นะคันเจคันที่หกหลักนี่ครับหลักหกนี่
ค่ะ
คนละอย่างนี่
ครับผม
ค่ะ
คันหกหลักนี่คือหลักหลักแสน
ครับ
เนาะ
แมนค่ะ
อ่า
กากาจะบอกเนาะค่ะ คือให้ขึ้นเอา ถ้าเลขสองตัวนี่ถ้าอยู่ในนี่นะแม่ครู่แม่ครู่ว่ามันอยู่แล้ว ถ้าขึ้นก็จะมี จะมีตัวนี้ล่ะสองนี่ล่ะ ที่เพิ่นเด่น
อืม
เพราะว่าสองดังและอีกอย่างหนึ่งแม่นสิสองอีหยังก็ซื้อบ่ได้แหมค่ะแม่ครู่ก็เลยหันมาซื้ออยู่เอ่อตอนแรกว่าสิลดลงเป็นหนึ่งหนึ่งก็ดังอีกแหมค่ะ
อืม อืม
ก็เลยเอาสามบ่ดังสามซื้อได้ทั่วตัว
ครับ ครับ
ก็เลยจัดเลยค่ะหาสามสามหาเนาะค่ะเออเลยนี่ห้าศูนย์ดังอยู่ได้อค่ะ
อืม ครับ
ห้าศูนย์ดังแต่ว่าแถวบ้านแม่ครู่ศูนย์ได้หมดทุกตัวว่าสั่นโอ้ยจัดหนักส่วนตัวบัดใดให้นี่เออแม่ครู่ก็เลยจัดไปค่ะ
อืม โอ้มัน
นี่แหละค่ะกาของปูเนาะค่ะ ของปูแม่ครู่ก็ยังเชื่อว่าปู่ก็ยังประทานพรเราเนาะค่ะ ก็คือจะบอกเนาะค่ะ อันนี้ถ้าย้อนไปเมืองคลิปหลังๆ เมืองใดเด้อค่ะ บุญน้ำโชคจะเป็นคนบอกเลยเด้แม่ครู่แม่ครู่จำได้บ่ผมเอ่อเขียนใส่มือผมก็เลยว่าจำบ่ได้ เพราะว่าเอ่อบ่แม่นแม่ครู่เนาะ
อืม
เพิ่นเลยว่าแต่ผมตี ผมบ่ตีสามเก้าเด้ ผมจะตีเป็นสามห้าผมเห็นเป็นสามห้าเพิ่น
ครับ อืม
ครับคือ
ว่า
ครับ
เขียนใส่มือไผผู้นั้นสิเบิ่งถือเอ้า
แม่นค่ะ เพิ่นว่าผมเห็นเป็นสามหาก็เลยจำเอาเนาะค่ะจำไว้เอ่อจำไว้แต่ก็เอานำเสนอเอาลงกลุ่มลงหยังจังซี่ก็ให้ตีซอยกันเด้อจังซี่นะคะเออก็น้องก็บ่รู้ว่าน้องเพิ่นถือบ่เพราะมื้อนี้น้องเพิ่นก็บ่
ครับ ครับ ครับ
น่าจะได้
มา
น่าจะได้อยู่
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ครับได้
เพราะว่าเขาบอก
น่าได้
อยู่แหละ
แล้วตัวนี้
เออ
ครับ
สามห้า
เพราะว่าเอ่อน้องน้องเพิ่นตี เพราะเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเอ่อเขียนใส่มือให้จังซี่นะแต่ปกติค่ะเขียนใส่มือน่ะ
ครับ
จะบ่ค่อยพลาดเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ที่ถือเขียนน่ะเอ่อจะตีออกบ่เนาะค่ะ ซึ่งแม่ครูเอ่อถ้าจะตีเป็นสามแม่ครูก็ตีบ่ออกแกนี่ จะตีเป็นเก้าแม่ครูก็ตีตีบ่ออกเพราะมันเป็นแบบนี้ไหมค่ะ แต่ผู้ถือผู้ถือเขียนน่ะ เพิ่นตีเป็นสามห้า
แม่นครับ
เพิ่นบ่เว้าสามเก้าคือผู้อื่น
ครับเพิ่นมองว่าสามหา
ค่ะ เพิ่นมองว่าสามห้า
แต่หมู่เฮาเว้ามีแต่สามเก้าเนาะ
แม่นครับ
แม่นเพราะว่า
ค่ะ
สามหกสามเก้าโอ้กลับหัวกลับ
ก็เห็นสามเก้า
คือ
ค่ะ
หาง
ปู่ปู่เพิ่นบอกไว้แล้วว่า
อืม
บุญไผบุญมัน
ค่ะ
ครับ มันบ่ได้ซ้ำกัน
ก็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 เลยสิได้ตัวนี้เนาะค่ะ
ครับตียากโพดคอยกินน้ำจักบาท
ค่ะกับผู้ผู้สีจะมีมีเอ่อบุญเนาะค่ะ มีบุญวาสนาสิได้ของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้มันอยู่น้ำบุญวาสนาพร้อมเนาะค่ะ มีดวงมีโชคมีลาภเนาะค่ะก็คือจะได้ของเพิ่นเนาะค่ะ คือเพิ่นพร้อมที่จะให้แต่เอ่อแต่ละคนสิมีบุญวาสนาได้ของเพิ่นบ่เนาะค่ะก็อันนี้ก็คือแม่ครูอาจจะเป็นเพราะว่าแม่ครูเฮ็ดนำเพิ่นตลอดบ่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยยังประทานพรให้แม่ครูพอได้ไว้ถ้าซื้อผลหมากรากไม้ไว้ถ้าบวงสรวงอีหยังให้ปู่อีกคือเก่าอยู่นะคะ
อืม
กะถามมาเมืองค่ะว่าเอ่อแม่ครูจะเฮ็ดมือใดเนาะค่ะจะเฮ็ดมือเอ่อตัวเลขหลักแล้วก็ตัวเลขสี่ตัววันไหนนะคะเอ่อแล้วก็เพิ่นจะเขียนใส่มือผู้ใดอีกเนาะค่ะค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะ เลขของปูเนาะค่ะเอ่อเลขของปู่เข้าแต่สามห้านะคะ เขาสามห้าตัวเดียวเด้อหาศูนย์น่ะ คืออาจจะตีเอาของน้องใจบุญค่ะ
อืม คือว่าในส่วนของ อ่า ปู่สกลของอาจารย์ของแม่ครูก็ให้มาเข้าคือกันบ่เข้าเข้า
ค่ะเข่าเข่า
อืมอันอันนี้เฮาสินำเสนอไปนำกันบ่บ่บ่ว่ามีแม่ครูผู้เดียวที่นำตัวเลขออกมาจากปู่สกลเจ้านี้ได้
ค่ะค่ะ แมนแมนค่ะ เอาเอาเอาสมุดให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโทษ
เพราะว่าปู่สกลปู่สกลวัดนี้เนี่ย คือเป็น
ถือเป็นถือค่ะอ๋อไม่ครู่ได้โทรไปหาอ่าลูกศิษย์เพิ่นละเด้
อืม
เอาหยัง
เพิ่นได้หาล้าน
อืม โอ้
จ้ะเพิ่นเพิ่นบอกเลยว่าเอ่อถ้าทุกคนจำได้บ่คะเอ่อจะจะยินได้ได้ยินเสียงอันแม่ครู่ไม่ไม่สมุดสีดำเออ
แม่นบ่น่ะ บ่แม่นเด้น่ะ เบิ่งตัว
คือมื้อนั้นเนาะจะให้เอ่อจะให้ คนมีโชคเนาะค่ะ คนมีโชคหลังคำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะหลักกะอ่าบุญพารวยเนาะค่ะ บุญพาโชคเนาะค่ะ
ครับ
เป็นผู้
ครับ
เป็นผู้อธิบายตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะมื้อนั้นแม่แต่เพิ่นบอกว่าอาตมามั่นใจคักเด้เพิ่นว่า
อืม ครับ
เอ่อมั่นใจคักแต่สังเกตเมืองเด้อเพิ่นว่าสังเกตเมืองว่าปูให้อีหยังหลายกว่าหมู่แม่ครูมานั่งสังเกตมันมีแต่ศูนย์แม่ค่ะมีแต่ศูนย์หลายกว่าหมู่แหมเนี่ยค่ะ ก็เลยว่าอะถ้าละเพิ่นก็เด่นพร้อมเด้ก็เลยว่าเอาศูนย์หานี่ล่ะแล้วก็มาลดใส่กับน้องใจบุญอีกอ่าแม่ครูเลยได้แม่ครูก็เลยจับตัวนี้
อืม ครับ
แต่แต่ตัวนี้น่ะเอ่อเฉพาะของลูกศิษย์เพิ่นน่ะ ผู้เดียวเด้อค่ะหาศูนย์ตัวเดียวนี่ เพิ่นว่าเพิ่นได้หาล้านตัวนี้เพิ่นได้เจ็ดแสนเพิ่นว่า ค่ะโทรไปแล้ว
อืม
โทรสอบถามแล้ว ปู่สกลนี่เอ่อจริง ๆ แล้วเพิ่นจะบ่บ่ค่อยบอกเอ่อผู้อื่นคือคือใน YouTube แต่ว่าตอนนั้นเอ่อเพิ่นว่าเพิ่นสงสารแต่กี้แม่ครูก็มีคนติดตาม5-600คนเนาะแล้วก็แม่ครูก็เลยประกาศว่าค่ะผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะบ่ต้องย้านว่าแม่ครูนี่เป็นเอ่อเป็นร่างทรงล่ะแล้วว่าแนวทางของของสิสิบ่เอ่อไปกับแม่ครูได้จั่งซี้นะ
อืม
อ่าผู้ใดสนใจที่จะให้แนวทางทางช่องก็ได้เด้อค่ะค่ะเพิ่นเลยโทรมาแหมค่ะว่าเอ่ออาตมาสิให้เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
อาตมาสิให้เอ่อเอ่อ ให้ให้โยมผู้เดียว แล้วแต่ว่าบ่ให้โทรสัมภาษณ์แต่กี้เพิ่นสิให้ให้เป็นสิบสองตัวให้เป็นสิบสองตัวบัดนี้เพิ่นว่าลิโตนผู้ซื้อเพิ่นว่าลิโตนผู้ซื้อเพราะว่าผู้ซื้อน่ะห่าลางคนก็จะบ่มีทุนจั่งซี้
อืม อืม
บางครั้งเป็นสี่ตัวเด้อค่ะ บางครั้งมาสี่ตัวบางครั้งมาห้าตัวแต่ส่วนมากจะเป็นจะเป็นนี่ล่ะค่ะหกคู่ค่ะหกคู่เอ่อเลขสามตัวนี่บางครั้งก็จะเป็นสองคู่
อืม
จะเป็นสองหางแต่งวดนี้เพิ่นให้มาสามหางค่ะ
อืม ครับ ครับผม
นี่แหละค่ะเออแต่ว่าเอ่อตัววิ่งเพิ่นมันก็เข้าเลาะตัวรองเนาะคือศูนย์เพิ่นก็เด่นเพิ่นบอกว่าให้สังเกตเอาเพิ่นว่าให้สังเกตว่าปู่เขียนอีหยังหลายแม่ครูก็มานั่งนับมันก็มีแต่ศูนย์เนาะค่ะหลาย
ครับ
ค่ะแม่ครูก็เลยว่าอ่ะศูนย์นี่แหละนะแม่ครูก็จับเบิดอยู่เด้อค่ะศูนย์เพิ่นนี่ค่ะเจ็ดศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์แม่ครูเอาเบิดอยู่ค่ะ
อืม อืม
นี่
อ่า
ค่ะบ่เอาแต่สี่ศูนย์แม่ครูน่ะ
โอเคครับ
ถ้าสี่แม่ครูไม่จับเนาะค่ะ แต่ว่าสี่ของปูตัดบ่ขาดเนาะเอ่องวดงวดนี้ลักกับบ่มาเนาะค่ะลักบ่มาค่ะ
อืม ครับผม
แต่ว่าเลขสามของเพิ่นก็ยังมาเพิ่นก็ยังให้หาสองเนาะค่ะ ขึ้นก็ก็คือเอ่อน้องเอ่อน้องใจบุญเนาะค่ะ ใจบุญพาโชคบ่คือพารวยค่ะเอ่อ
ใจบุญพาโชค
ค่ะ ใจบุญพาโชคเพิ่นฝันว่าได้เอาพญานาคขึ้นรถเนาะค่ะ ขึ้นรถแม่ครู่ก็เลยว่าอ่าถ้าจะขึ้นรถก็มีคู่เดียวเนาะค่ะก็คือสองหาเนาะค่ะ แล้วก็แม่ครู่ก็มาฝันอีกว่าเหยียบหัวรถจังซี่เห็นไหมค่ะแม่ครู่ก็เลยขึ้นเอาเนาะค่ะขึ้นก็ได้ตัวนั้นนะเอ่อนี่แหละค่ะยาพาดเด้อค่ะยาพาดปูสกลละปูสกลนี่บ่มีช่องใดใดเลยเนาะค่ะ
อืม อืม
จะมีทีมงานนะคะของบุญผ้าโชคนี่แหละค่ะ แล้วก็แม่ครู่เนาะค่ะแล้วก็ทีมงานของเฮานี่แหละจะได้ของอ่ะปูสกลติดตามไว้เลยค่ะ
ครับผม
เอ่อเพิ่นจะบ่ค่อยหลุดหน่อยนักหน่อยหนาจะหลุด ถ้าเพิ่นบอกว่าอาตมามั่นใจจังซี่แม่ครู่ใจดีโลดเด้เพราะว่าติดตามเพิ่นมานี่หลายปีแล้วแหมค่ะ เพิ่นให้มาหลายปีแล้วเด้นี่ค่ะก็ก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจ
ครับผม
ค่ะก็เลยนี่แหละค่ะ
แต่นี่ก็ขอ
ติดตามได้
ขอแจ้งอีกรอบหนึงนะครับ ว่าปูสกลเนี่ย
ค่ะ
อ่าก็เป็นปูสกลที่เพิ่นให้มาหลายงวดแล้ว แต่ว่าเฮาหกก็ลงช่อง
เอ่อ
งวดนี้สำหรับตัวเลขปูสกลนี่เนาะ
ค่ะช่อง อ่าแต่อ่าเลขของอ่าผู้สกลนี่แม่โตของช่องคำผ้าผ้าโชคนี่จะจะลงทุกงวด
ลงตลอด
โลลงคงงวดบ่
ลงตลอดครับลงตลอด
ลงทุกงวดค่ะ ลงทุกงวด
อืม
ลงถ้าเปิดใหม่ๆเลย
แต่ว่าเอ่อ เอ่อแม่ครู่ก็เลยว่าเอ่อพระอาจารย์หนูขอให้เพื่อนด้วยได้ไหม
อืม
ขอเพิ่นเนาะว่า
ครับ
เออได้ได้เพิ่นว่า แต่ว่าบ่ให้ว่าวัดใดบ่ให้ว่าอันใดก็เอาปู่สกลคือเก่านั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ปูสกลนคร
เดี๋ยว ค่ะเพิ่นสิให้เอ่อแนวทางคือเก่าแต่ว่า
อืม
FC ห้ามใจร้อนเด้อค่ะ เลขของเพิ่นนี่จะมาใกล้ๆเลขสิออกเลยนะคะอาจจะเป็นหามือสุดท้ายเลยจังซี่เห็นไหมค่ะ คือจังที่เอามาให้มื้อนั่นล่ะค่ะ สดๆร้อนๆที่เอามาให้วันนั้นค่ะ
อ่ะโอเคครับเข้าใจแล้วครับผม
นั่นล่ะค่ะ ค่ะ ติดตามได้ค่ะ
อ่าจะครับผมจังไรก็รบกวนแม่ครูซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลาย
ค่ะ
ๆ ครับแม่ครูหกหลักครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ